ร์เป็น case study ให้เพื่อนๆนะคะ พี่เปิ้ลบอกว่า อ่านเจอมาครับถ้าไม่ยอมเหนื่อยเพื่อความสำเร็จสุดท้ายก็ต้องเหนื่อยกับชีวิตที่ไม่สำเร็จอยู่ดีเอาจริงๆชีวิตมันไม่ได้เหนื่อยเลยค่ะ เราไม่ต้องใช้คำว่าเหนื่อยก็ได้มิกอะไม่ชอบใช้คำว่าเหนื่อยมิกจะชอบใช้คำว่าสนุกวันนี้มิกสนุกกับการมาไลฟ์มิกสนุกกับการมาคุยกับพี่ๆมิกไม่ได้คิดเลยว่าที่มิกมานั่งไลฟ์หรือมานั่งพูดเนี่ยมิกเหนื่อย no ชีวิตไม่ต้องเหนื่อยก็ได้เอาจริงๆไม่ต้องเหนื่อยก็สำเร็จได้นะอีกแหละอยู่ที่ว่าเราโฟกัสที่ตรงไหนถ้าเรามีคำว่าเหนื่อยอยู่ในประโยคแน่นอนมันต้องเป็นหนึ่งคำที่เราโฟกัสอยู่ นะคะแล้วมันจะหนัก โอเคนะ ครูนั่งสมาธิไหมคะเวลาจะแก้ปัญหาถ้านั่งก็ดีค่ะแต่ถ้านั่งไม่ได้ก็ไม่ต้องนั่งเพราะมิเคยเห็นคนที่ได้รับ คำแนะนำว่าต้องนั่งสมาธินะมันถึงจะดีขึ้นแล้วพอเรานั่งสมาธิไม่ได้แล้วก็มานั่งตบตีตัวเองอีกว่าทำไมฉันทำไม่ได้ทำไมแค่นั่งสมาธิฉันทำไม่ได้ ฉะนั้น ปัญหาเพิ่มค่ะ ไม่ใช่ปัญหาลดลงเลยฉะนั้นมูมิกจะไม่ได้ซีเรียสว่าพี่จะต้องทำในแนวทางไหนหรือใน way ไหนขอแค่เราทำมันได้เราผ่านมันไปได้ด้วยวิธีการไหนก็ได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นกระบวนการเดียวกัน โอเคไหม manifest ไหมคะบ้างค่ะแต่ไม่ได้ตลอดเวลา เนาะแล้วก็ไม่ได้ทุกเรื่องด้วย นะคะ อ่ะ อุปสรรคระหว่างทางจะทำให้เราปรับตัวเรียนรู้และแข็งแกร่งขึ้นครับใช่เลยนะคะ อ่ะ สรุปไลฟ์ก็เหนื่อยครับอ้าว <laughs> อ๋อไม่เหนื่อยโอเคนะคะสคสครับพลังบวก <laughs> นะฉะนั้นนะคะอย่างที่บอกเนาะว่า เรื่องปกติ ในสถานการณ์บางสถานการณ์ที่มันจะดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยมันก็แค่เป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องผ่านไปให้ได้ ใช่ไหมคะอ่ะพี่เต่าเขากลับมาตอบแล้วที่เขาเข้าไปในป่า7ปีนะคะบอกว่าแรกๆสับสนไปไปมามาเสพติดความเงียบสบายใจที่ไม่มีคนมาพูดอยู่ข้างๆครับอ่ะ มีต้องออกมาเนี่ยมีต้องปิดไลฟ์ป่ะ <laughs> หยอกหยอกหยอก สวดมนต์ทำสมาธิเลี้ยงหมาแมวทำงานศิลปะปลูกผักสบายใจขึ้นเรื่อยๆคำถามคือ โอเค ตอนที่เราปลีกวิเวกออกไปแล้วเราไปทำสิ่งนั้นอ่ะมันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่า นะ เรานึกถึงสถานการณ์เดิมที่มันเกิดขึ้น พี่เต่ายังมีอารมณ์ลบๆนั้นอยู่หรือเปล่า นะ ถ้าเกิดว่าพี่รู้สึกว่าพี่เข้าป่าแล้วพี่รู้สึกสบายใจขึ้นแต่ถ้ามิกบอกให้พี่เล่าเรื่องที่พี่เคยผ่านมาแล้วมันไม่ดีอ่ะแล้วพอพี่เล่าแล้วพี่ยังร้องไห้อยู่เลยหรือว่าพี่เล่าพี่ยังโมโหอยู่เลย อันนั้นอ่ะ คือมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะการที่เข้าป่าไป7ปีไม่ได้ช่วยอะไรเลย นะเพราะเรายังแบก อยู่ในใจอยู่ในหัวของเรามาตั้ง7ปี นะคะ ฉะนั้นนะ การที่เราเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแบบ ย้ายสถานที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะช่วยบ้างใน short term เนาะให้แบบ รู้สึกดีขึ้นอย่างรวดเร็วนะแต่สุดท้ายแล้วการที่เราจะ detach ตัวเองออกจากเรื่องนี้ detach ตัวเองก็คือเหมือนปลีก เขาเรียกว่าอะไรอะ ดึงตัวเองออกจากปัญหานี้จากคนคนนี้จากเรื่องเรื่องนี้การที่เราแค่ย้ายสถานที่ไม่ได้ช่วยอะไรค่ะ โอเคไหม สิ่งที่จะช่วยคือเราต้องเข้าใจสถานการณ์นั้นจริงๆเราต้องมีมุมมองที่อ๋อเราเข้าใจแล้ว จนเราปล่อยวางได้ แล้วไม่ว่าใครจะมาถามถึงมาพูดถึงพี่ไม่โมโหแล้วพี่ไม่เสียใจแล้วพี่ไม่รู้สึกอะไรใดๆก็ตามแต่แล้วอันนั้นน่ะถึงจะถือว่าเป็นอิสระจากปัญหานั้นอย่างแท้จริง โอเคไหมคะ โอเคเคลียร์ชัดนะคะชีวิตคือแบบทดสอบเพื่อต่อชิ้นส่วนของเป้าหมายชีวิตครับ เจ็บทุกครั้งที่คิดถึงมันเห็นไหมแสดงว่า7 ปีในป่า ไม่ได้ช่วยอะไรพี่เต่าเลยนะ <laughs> นะ การที่ เราจะ detach อย่างที่บอกนะคะ ดึงตัวเองออกมาจากปัญหาไม่ต้องผูกตัวเองกับปัญหานั้นปัญหาเดิมหรือคนเดิมๆที่สร้างปัญหานั้นน่ะ คือเราจะต้อง เป็นอิสระ ทางใจ ไม่ใช่แค่อิสระในการไปอยู่ในป่า โอเคไหมคะ นะ การไปอยู่ในป่า7 ปีไม่ได้ทำให้สิ่งนี้ที่มันผูกกับเราอยู่หายไปเลย นะฉะนั้นลองทบทวนให้ดีนะคะว่าเราควรจะเลือกทำยังไง โอเคไหม อุปสรรคความผิดพลาดคือครูที่ดีพอผ่านไปได้ครับมาขอบคุณทุกครั้ง จริงๆนะคะ อุปสรรคความผิดพลาดมันก็เป็นแค่คำคำหนึ่งที่มนุษย์คิดขึ้นมา โอเคไหมการที่ชีวิตเรามีอุปสรรคบ้างไม่ใช่เรื่องแปลกการที่เราทำอะไรผิดพลาดบ้างไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ โอเคนะ มันเป็นเรื่องที่โอเคมากๆที่ทุกคนจะเจออุปสรรคมันเป็นเรื่องที่โอเคมากๆที่พี่จะทำผิดพลาดในชีวิตบ้าง ขอแค่ว่าเวลาที่เราผิดพลาดอะเราให้อภัยตัวเองได้ไหมมงมิกเชื่อว่าทุกคนอะให้อภัยคนอื่นได้เก่งกว่าการให้อภัยตัวเองฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราให้อภัยคนอื่นได้แต่เรายังให้อภัยตัวเองไม่ได้ลองให้อภัยตัวเองหน่อยค่ะเพราะถ้าเกิดว่าเราให้อภัยตัวเองได้เราจะรู้เลยว่าอ๋อการทำผิดพลาดการเลือกผิดการอะไรผิดก็ตามแต่ในชีวิต it's okay มันเป็นเรื่องปกติแล้วมันก็เกิดขึ้นได้ โอเคไหมนะคะแล้วก็มันไม่ใช่ตาบาปของชีวิตอะนะคะสุดท้ายแล้วเราจากโลกนี้ไป จะมีสักกี่คนที่จำเราได้ ถ้ามีเรามีลูกมีหลานจะอีกสักกี่เจนเชียวที่ยังจำเราได้ นะเราตายครั้งแรกจากโลกนี้ไป ครั้งที่สองเราตายจากความทรงจำของคนที่เคยจำเราได้ สุดท้ายมันจะไม่มีชื่อเราอยู่บนโลกนี้แล้ว สุดท้ายมันจะไม่มีใครจำเราได้แล้วว่าเราคือใคร so it's okay โอเคป่ะ มันปกติ มันธรรมดามาก ในการที่จะผิดบ้างพลาดบ้าง เจอเรื่องที่ไม่ดีบ้าง ต้องพบอุปสรรคบ้างในชีวิต นะคะ มันสงบชั่วคราวนะคะ <laughs> เข้าใจแล้วหมายความว่าเคลียร์ใจได้แล้วเข้าใจแล้วครับ ถ้าเราเคลียร์ใจได้นะ เราไม่ต้องเข้าป่าก็ได้ค่ะ นะเราอยู่ที่เดิมเนี่ยแหละ แต่เราดึงตัวเองออกจากปัญหา เราดึงตัวเองออกจากคนคนนั้นทางใจนะ เราจะอยู่ที่ไหนก็ได้ นะคะ ถึงอยู่ต่อหน้าตัวปัญหาใจก็สงบสุขใช่แล้วนะคะ พี่นุชถามว่าช่วงแรกๆที่โค้ชมิกเทรดควบคุมกับความผิดหวังยังไงบ้างคะ ก่อนอื่นเลยนะ เราต้องทำเหตุให้ดีก่อน นะเหตุให้ดีที่มิกบอกก็คือ ถ้าเรารู้ว่าความผิดหวังมัน manage ยาก มันบริหารยากใช่ไหมคะ มันจัดการอารมณ์ยาก สิ่งที่เราจะทำเหตุให้มันดีคือ เราก็อย่าพลาดบ่อย โอเคป่ะ เราหากลยุทธ์ที่มันไม่ต้อง SL บ่อยๆนะเราวางความเสี่ยงบริหารความเสี่ยงที่ไม่ว่ามันจะโดน SL ยังไงเราก็โอเค นะ ถ้าเราโอเคกับความเสี่ยงที่เราวาง เราโอเคกับกลยุทธ์ที่เราเลือก นะ เราไม่ต้องควบคุมความผิดหวังเลยค่ะ โอเคไหมแล้วนี่เอาจริงๆนี่เป็นคีย์แพงที่โอมิกอะสอนพี่ๆในคลาสไปด้วยนี่เป็นครั้งแรกนะที่โอมิกพูดเรื่องเนี้ย ในที่สาธารณะ นะคะ ฉะนั้นถ้าพี่ยังรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ยังทำตัวเองผิดหวังจากการเทรดอยู่อะ ลองคิดให้ดีว่าการเทรดมันทำให้พี่ผิดหวังหรือพี่อะทำให้มันน่าผิดหวังเองโดยการที่เรายังไม่ได้รู้แน่ชัดเลยว่ากลยุทธ์ของเราคืออะไร เรายังไม่รู้แน่ชัดเลยว่าการบริหารความเสี่ยงของเราอะมันมากเกินไปไหม เวลาที่มันเสียเราถึงกระทบจิตใจเรามากอะ นึกออกใช่ไหมคะ ฉะนั้น เริ่มน้อยๆแล้วค่อยๆไป แล้วเราจะเดินทางเนี้ยโดยที่ไม่ต้องมานั่งเคลียร์ใจมานั่งเคลียร์ความทุกข์มานั่งควบคุมความผิดหวังใดๆทั้งสิ้นทำต้นเหตุให้ดีค่ะเดี๋ยวผลลัพธ์มันจะดีเอง โอเคนะพี่นุชมิกว่าพี่นุชน่าจะเข้าใจ นะคะ อ่ะทุกอย่างเป็นบททดสอบจิตใจบางเวลาที่เราลดสภาวะเครียดต่างๆได้คือเราควรปล่อยวางบางสิ่งใช้หลักทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปถูกต้องค่ะขอบคุณมากเลยค่ะพี่กาลศักดิ์ นะคะพี่เต่าต้องเอากระดองออกใช่ไหมคะครู เพื่อนแซวแล้วนะพี่เต่า นะต้องเคลียร์ภายในของเราใช่ค่ะ โลกภายในของเราอะ สะท้อนโลกภายนอกของเรา โอเคไหม อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แพงอีกแล้วนะ ไม่ค่อยมีว่าพี่อาจจะไม่ค่อยได้เจอสิ่งนี้ โลกภายในสะท้อนโลกภายนอกของเรา ลองคิดดูนะช่วงไหนที่เรามีปัญหาในใจเยอะๆอะโลกภายนอกของเราจะเป็นปัญหาหมดเลยค่ะ จริงไม่จริง หรือช่วงไหนที่โลกภายในของเราช่างสดใสงดงามมีความสุขเหลือเกิน โลกภายนอกของเรามันก็จะสนุก มันก็จะมีความสุขค่ะทุกคน จริงไม่จริงนะฉะนั้นเริ่มที่โลกภายในก่อนค่ะโลกภายในก็คือจิตใจมุมมองทัศนคติความคิดความเชื่อ จัดการให้มันดีแล้วเดี๋ยวโลกภายนอกอ่ะ มันจะดีเอง โอเคนะ พี่กาลศักดิ์แนะนำให้พี่ๆเนี่ยไปรู้ลมหายใจสักวันละ5นาทีหรือก่อนนอนได้นะคะก็ดีนะการเจริญสติเป็นเรื่องที่ดี นะคะอุปสรรคความผิดพลาดก็แต่เรื่องที่เรายังไม่รู้แต่เดี๋ยวเราเคยพลาดเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อเรื่องนี้ฉันไม่เคยรู้แล้วเดี๋ยวเราปรับปรุงเราก็จะกลายเป็นรู้เรื่องนี้แหละโอเคไหม It's gonna be okay <laughs> ท้อแท้ไม่มีมีแต่ท้อเทียมแห้มพอท้อไม่นาน <laughs> ยอดเยี่ยมนะคะ จริงๆถ้าไม่มีอุปสรรคชีวิตคงจะน่าเบื่อ ก็ใช่แต่ก็อย่าหาทำเยอะนะบางทีชีวิตเราดีอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปหาปัญหามาให้ชีวิตก็ได้ นะคะ ใช้ปัญญาแก้ไขความทุกข์เกิดจากความหวังผิดหวังสำเร็จในเรื่องใดต้องหาความรู้ให้มากเพื่อแก้ปัญญาปัญหาให้ได้ถูกทางด้วยปัญญาใช่ไหมคะถูกต้องเลยนะคะ ผ่านเรื่องกระทบจิตใจใหญ่ๆมาพอเจอเรื่องเทรดนี่จิ๊บๆเลยครับอยากให้เคลียร์เรื่องใหญ่ๆนั้นออกจากหัวใจก่อนนะคะพี่เต๋าเพราะถ้าเกิดว่ามันใหญ่จนเรื่องเทรดเป็นเรื่องเล็กนั่นหมายความว่าโลกภายในของพี่เต๋าอะยังถูกกระทบอยู่เลยนะคะ และพี่ก็แค่ปล่อยให้การเทรดมันมากระทบเพิ่มขึ้นเพิ่มจากเรื่องใหญ่ๆนั้นเป็นเรื่องใหญ่ๆ.5ขึ้นมา เก็ตปะ <laughs> จริงๆชีวิตเราไม่ต้องนำหน้าด้วยเรื่องที่กระทบจิตใจหรือการเทรดมากระทบจิตใจเราก็ได้ นึกออกใช่ไหมคะ นะฉะนั้น เคลียร์ เรื่องภายในของเราให้จบให้ดีค่ะแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีเองแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องเอาความเจ็บปวดจากการเทรดไปเทียบกับความเจ็บปวดใดๆในชีวิตที่ผ่านมาเพราะมันไม่จำเป็นจะต้องเจ็บปวดก็ได้โอเคไหมอย่างมิกไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดกับการเทรดมันไม่ใช่เส้นทางที่เราต้องเดินไปด้วยซ้ำนะคะ อ่ะ Elliott Wave ตอบโจทย์คุณมิกไหมครับเกี่ยวกับการเทรดตอบสิฮะเพราะถ้าไม่ตอบมิกก็คงไม่ได้ใช้มันในการเทรดเนาะสำหรับมิกเนี่ยมิกใช้เป็นอันดับหนึ่งเลย นะคะ โอเคเลยนะคะคุยกับตัวเองครับสาธุ <laughs> มีคนสาธุนะ อย่าสาธุสิมิกแค่มาคุยกับพี่ๆเฉยๆนะคะครูน่ารักนะคะอยากให้มิกมาเยียวยาอุ้ย เยียวยาตัวเองดีที่สุดค่ะ เพราะว่ามิกไม่มีทางรู้หรอกว่าพี่เคยผ่านประสบการณ์อะไรมาแล้วตอนที่พี่ผ่านมันมาเนี่ยพี่มีความคิดว่าอย่างไรนะคะฉะนั้น การที่เราเคลียร์กับตัวเองเนี่ยเรารู้ดีที่สุดว่าสิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นเพราะอะไรเรา react ไปแบบไหนเราตีความมันแบบไหนไปเคลียร์ให้หมดเลย ที่มิกบอกให้ไปเคลียร์คืออะไรรู้ไหมไปตีความใหม่ค่ะ สถานการณ์เดิมเรื่องในอดีตเรากลับไปแก้ไขไม่ได้แล้วแต่สิ่งที่เรากลับไปแก้ไขได้ทุกวินาทีคือ กลับไปตีความใหม่ค่ะ โอเคไหมอย่างเช่น สมมุติว่าอ่ะมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิตเนาะ ว่า สมมติเขาเรียกว่าอะไรอะ ยกตัวอย่างให้มิกหน่อยสิมิกอยากลองตีความให้พี่ๆดูว่าเอ้ยการตีความใหม่เนี่ยมันเป็นยังไง นะคะ <laughs> มีคนถามว่าครูมีเป้าหมายออกบวชไหมคะยังค่ะไม่ ขอรบกวนถามคมอายุเท่าไหร่ทัศนคติ positive และสร้างสรรค์มากเลย29ค่ะเพิ่ง29 <laughs> เยียวยาด้วยถุงยางชีพน้ำท่วม <laughs> นะครูทั้งเก่งทั้งสวยจริงๆทั้งกายทั้งใจอ๋อขอบคุณมากเลยนะคะอ่ะขอปัญหามาหนึ่งปัญหาเร็วมิจะช่วยพี่ๆตีความ นะจะได้รู้ว่าวิธีการตีความเหตุการณ์ที่มันไม่ดีในชีวิตเนี่ยเราจะตีความว่ายังไงบ้าง ว่ายังไงได้บ้าง นะเป็นการบ้านของทุกคนแล้วกันการบ้านของทุกคนวันนี้คือกลับไปตีความใหม่ค่ะเรื่องที่มันเป็นเรื่องในอดีตที่เรารู้สึกว่าโอ้มันแย่กับชีวิตเรามากเลยมันทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีปัญหามากเลยนะคะ ชีวิตคุณจะไม่มีปัญหาค่ะถ้าคุณไม่เรียกมันว่าปัญหา โอเคปะ <laughs> สวัสดีครับพี่อุทิศน้องเรียนจากที่ไหนครับหมายถึงว่าเรียนอะไรคะ เรียนปริญญาเหรอมิกเรียนจบมาจากอังกฤษค่ะ โดนโกงเรื่องเงิน โอเค สมมติว่าโดนโกงเรื่องเงินใช่ไหมคะเราจะกลับไปตีความใหม่ได้อย่างไรบ้าง นะอย่างแรกเวลาที่เราโดนโกงเนาะเราก็จะรู้สึกว่าอยากจะด่าคนที่มาโกงเราอะทำไมเธอมันแย่ขนาดนี้ใช่ไหมคะ อ่ะเราด่าคนที่ทำเราแล้วหนึ่ง นะ แต่ทุกครั้งที่เราด่าเขาอะเชื่อไหมเราแอบด่าตัวเองในใจด้วยว่า ฉันนี่มันโง่ให้เขาโกงได้ยังไง ใช่ปะ อ่ะนี่อารมณ์ลบแล้วนะ สิ่งลบๆที่เกิดขึ้นแล้วนะที่เกิดจากปัญหาโดนโกงเรื่องเงินนะอ่ะหนึ่งเราด่าคนที่โกงเราสองเราด่าตัวเองด้วยว่าทำไมเราโง่จังวะมันถึงโกงเราได้ใช่ไหมคะ การที่เราจะต้องกลับไปตีความใหม่ แบ่งเป็น2 part อันนี้คือเร็วๆเลยนะ part แรกคนอื่นที่มาโกงเรา ลองดูซิว่าปัญหาเขาเป็นยังไง ปัญหาของชีวิตอะเขาคืออะไร เพราะพี่รู้ไหมว่าคนที่มีความสุขกับชีวิตอยู่แล้วอะเขาไม่มานั่งสร้างปัญหาให้ชีวิตคนอื่นโอเคไหมคะ คนที่มีความสุขอยู่แล้วคนที่พอใจกับชีวิตตัวเองอยู่แล้วเขาจะไม่ทำตัวเป็นปัญหาของชีวิตใครคนอื่นเลยค่ะ แสดงว่าคนที่มาโกงเงินเราเนี่ย ดีไม่ดีเนี่ยเขาอาจจะมีความทุกข์อะไรอยู่ในใจไม่มีความสุขกับตัวเองเกิดปัญหาอะไรในชีวิตของเขาก็ได้ โอเคนะ ถ้าเรามองเขาอย่างเมตตาเราก็จะแบบอ๋อโอเคเรารู้ว่าเธอไม่ happy กับชีวิต โอเคไหมคะ ให้อภัย ไม่มีใครโกงคนอื่นไปแล้วมีความสุขหรอก นะ อย่างที่สองเคสตัวเองทำไมฉันโง่จังปล่อยให้เขาโกงได้ ใช่ไหมคะ สิ่งที่เราต้องทำคือให้อภัยตัวเองค่ะ มองตัวเองใหม่จากที่เรียกตัวเองว่าทำไมฉันเป็นคนโง่ให้เขาโกงเปลี่ยนเป็น เราก็คงเป็นคนที่จิตใจ อ่อนหวะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าเหมือนแบบ gentle อ่ะ มีความอ่อนโยนมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น นะเราจึงเอาเงินก้อนเนี้ย ไปให้คนนี้ ตอนที่เราให้ไปเราไม่ได้คิดว่าเขาจะโกงนี่ใช่ปะ เราก็แค่มองโลกในแง่ดีเราอยู่ในโลกที่มันสวยมากเราไม่คิดว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับเรา นะแสดงว่าจริงๆแล้วพี่ไม่ใช่คนโง่นะ แต่พี่เป็นคนที่ใจดี โอเคไหม อ่ะ ทีนี้เราก็ต้องมานั่งให้อภัย คนใจดีที่อยู่กับเราตอนนี้ด้วยเขาไม่ใช่คนโง่ โอเคไหมเมื่อเราให้อภัยเสร็จแล้วทั้งคนที่ทำเราทั้งตัวเราเองนะคะเราก็ค่อยมานั่งให้ feedback ตัวเองว่าอ๋อเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วในอนาคตเนี่ยเราจะป้องกันไม่ให้ปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นยังไงได้อีก แค่นั้นเอง โอเคไหมอ่ะอันเนี้ยคือการตีความ ให้มันเป็น positive มากขึ้นเราไม่ได้เป็นการตีความแบบหลอกตัวเองด้วยนะนั่นคือ fact ความจริง โอเคไหมคะ เคยรู้สึก burnout กับการเทรดไหมครับแล้วผ่านมาได้อย่างไร ไม่เคยค่ะเพราะสำหรับมิกอะมิกรู้สึกว่าการเทรดมันสนุกเพราะถ้าเกิดว่ามิกไม่สนุกกับมันแล้วมิก burnout กับมันณตอนนี้มิกคงไม่มานั่งคุยกับพี่ๆหน้าไลฟ์ตอนนี้หรอก โอเคไหม นะคะ ปัญหาคือจะไปต่อหรือพอแค่นี้สำหรับอะไรบางอย่าง ก็ list ออกมาเลยค่ะ ถ้าไปต่อเราจะได้อะไร เราจะเสียอะไร ถ้าพอแค่นี้เราจะได้อะไร เราจะเสียอะไร แล้วเราก็มานั่ง weight กัน ว่าอันไหนดีกว่ากัน จบนะวิธีคิดดีๆ ได้อย่างนี้ อ๋อ เรียนที่อังกฤษมาค่ะ <laughs> แต่ว่ามิกอะชอบอ่านหนังสือ แล้วก็ชอบคุยกับผู้ใหญ่ ว่าผู้ใหญ่เขาแบบมีมุมมองกับโลกใบนี้ยังไง มิกชอบคุยกับคนแก่นะเพราะมิกรู้สึกว่าเขาอยู่มานานกว่ามิกอะแล้วมิกอยากรู้ว่าตอนที่มิกยังไม่ได้เห็นโลกใบนี้มันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะคะ ผมก็29แต่ขอเรียกครู <laughs> ได้เลยค่ะนะคะ ครูจบจิตวิทยาใช่ไหมคะ นอกจากการเทรดไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้จบจิตวิทยาค่ะ จบ science ค่ะ จบวิทยาศาสตร์ โอเคไหมนะ ฉะนั้นน้องมิกอาจจะเป็น living example ตัวอย่างที่เดินได้ของทุกคนว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะอะไร ไม่ว่าเราจะเรียนจบอะไรมา ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าเราจะทำอาชีพไหน เราสามารถมีทัศนคติที่ดีที่ healthy กับสุขภาพจิตของตัวเองและผู้อื่นที่อยู่รอบข้างเราได้ โอเคเนาะ <laughs> ดีไหมคะ session วันนี้นะพี่ยังเทิร์กบอกว่าใช่ครับ แต่พอมานั่งนึกย้อนก็รู้สึกว่าตัวเองใจดีเกินไปมาก คนที่ใจดีเกินไปมาก ไม่ควรได้รับบทลงโทษค่ะ โปรดอย่าลงโทษคนที่ใจดีคนนั้น โอเคไหมแต่คนที่ใจดีมากควรได้รับการให้อภัยค่ะ จงกลับไปให้อภัยคนที่ใจดีคนนั้นในตัวเราด้วย โอเคไหมคะประมาณนี้สำหรับวันนี้นะเกือบจะ4 ทุ่มแล้วนะคะ หวังว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยจะได้เรียนรู้อะไรไปเยอะนะจาก session นี้นะคะ ทั้งเรื่องของ Volume Analysis ที่เราเรียนไปเนาะตามหัวข้อไลฟ์นะคะ กับเรื่องของสภาพจิตใจเนาะปัญหาทุกปัญหาในชีวิตกระทบการเทรดและการลงทุนหมด เพราะว่าการเทรดและการลงทุนมันคือ business ของการตัดสินใจ ถ้าพี่ยังเคลียร์โลกภายในของตัวเองไม่ได้ การตัดสินใจของพี่มันจะไม่เฉียบคมค่ะ แล้วมันจะทำกำไรได้ยากโมมิกถึงเรียก session นี้ว่าเป็น session ที่เป็นของขวัญปีใหม่ และของขวัญคริสต์มาสให้พี่ๆทุกคน โอเคไหมคะ หวังว่าพี่ๆทุกคนนะคะ จะได้กลับไปโอบกอดตัวเองนะคะ ให้อภัยตัวเองและให้อภัยคนอื่นนะคะ มองโลกในมุมมองที่ให้พลังกับเรา มุมมองไหนที่ดูดพลังเราให้ตัดมันออกไปซะ เพราะ freedom ที่เรามี อิสรภาพที่แท้จริงที่เรามีคือการมองของเรา มุมมองของเรา ความเชื่อ ความคิดของเรา ส่วนคนอื่นเขาจะทำยังไง เราควบคุมไม่ได้ โอเคไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะคะ มีวันที่ดี have a good night นะคะ ก็ ก่อนจะไลฟ์เสร็จก็ดึกแล้วเนาะ ขอให้ทุกคนฝันดีและราตรีสวัสดิ์ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในปีหน้า สำหรับปีนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่อยู่กับมิกมา มิกรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะ ที่พี่ๆมานั่งใช้เวลาร่วมกันกับมิกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปีหน้าเราเจอกันนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ บ๊ายบาย บาย <laughs>